ยังกินยังไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์ค่ะ
เอายังไม่
เต้นเอง
เคยกินบุฟเฟ่ต์
รถ
วางรอได้เลยจ้ะ
กระต่ายกินบุฟเฟ่ต์เลยเหรอฮะ
ข้างล่างนางบอกไว้ นางบอกว่าเดี๋ยวร้องเพลงก่อนนะร้องเพลงให้เสร็จนะแล้วเดี๋ยวจะลงไปกินเองนะจะได้ปรุงเองนะแล้วก็ได้เลือกด้วยว่าจะกินอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นมาเต้นแล้วเดี๋ยวเต้นเต้นเยอะไม่ได้เดี๋ยวจุกลงไปเหนื่อยๆนี่แหละกินได้เต็มที่ดี
โอเคโอเคสี่สิบล้านสี่สิบวันนี้สี่สิบล้านเองกระต่าย
แต่เราจะเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต
คือจริงๆเนี่ยกระต่ายเขาคอนเซ็ปต์ไทยรัฐไงคือต้องรู้ลึกและต้องเข้าถึง
ค่ะ
ร้านไหนอร่อยไม่อร่อยกระต่ายจะไป
เข้าทุกร้าน
เข้าทุกร้านเลย
เข้าถึงเลย
ค่ะของดีแล้วสังเกตที่หนูตัวใหญ่นี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าหนูกินแล้วหนูไม่ขี้ค่ะ
อันนี้ มีรถสุขาบริการด้านข้างเดี๋ยวไปเข้าน้ำเดี๋ยวขอ
ไม่เสียดายของดีๆเราเล่น
อ๋อเก็บไว้
ค่ะ
แต่จริงๆเป็นห่วงไม่อยากให้กระต่ายกินเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวกระดุมมันจะหลุดเดี๋ยวต้องทำชุดใหม่อีกสงสารนะ
ไม่หนูหนู
มีลูกเมียเยอะ
หนูใช้ยางยืดแทน กระดุมไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่กระดุมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระดุมจะดีดตาคนดู
โอเคอ่ะกระต่ายมีอะไรจะฝากผลงานครับเชิญครับ
วันนี้ผลงานล่าสุดของหนูก็คือถ่าย Two Piece นะคะ
อ๋อวางแผงหรือยังคะ
รอเล่นนะคะ ตอนนี้ก็ผลงานล่าสุดก็เป็นเพลงเมรีนะคะ เป็นโปรเจกต์พิเศษของ The Man Sitting Lion Project อาชายทวีสินนะคะ ก็ฝากผลงานด้วยค่ะ
ครับผมอ่ะกระแตครับ
ค่ะก็นะคะล่าสุดค่ะเมื่อสักครู่ก็นำมาฝากกันกับยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องสวย อันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของกาแฟนะคะ ก็เป็นเพลงพิเศษนิดนึงตอนนี้ก็เตรียมเพลงใหม่อีกแล้วนะต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะมันยิ่งกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
แข็งแรง
ใช่ค่ะก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทุกคนทุกคนเลยด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆพี่ๆชาวไทยรัฐรวยๆ happy ตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินจากไอซ์ด้วยนะครับกระแตกระต่ายคุณมดและคุณพลอยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นศิลปินเธออยู่ไทยรัฐทีวีเธอต้องเข้าใจใหม่ ข้างหน้าไม่ต้องหนีนะครับไม่ต้องกลัวจริงๆเดี๋ยวตอนนี้จากนี้ไปเนี่ยคือ
น้ำลายเราจะยังไม่กระเด็นไปถึงนะคะ
ไม่ใช่มาดามอเบล่า อ่ะคราวนี้เป็นช่วงมอบโชค
โอ้ยนี่ต้องขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมอีกนึงของรางวัลแรกที่จะมอบในวันนี้นั่นก็คือทองคำหนักหนึ่งสลึง
เพราะ เป็นอะไรครับ
หนึ่งร้อยรางวัลด้วยกัน
อ้าวทำไมฮะไม่อยากได้ทองกันเหรอครับเออเดินกลับเลยยังไงคือยังไงฮะ
มีใครสละสิทธิ์ไหมคะในที่นี้
อ๋อทองคำยังยังยังไม่สนใจทองนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูร้อยรางวัลนี้นะครับเราแบ่งแบบนี้ครับยี่สิบรางวัลแรกครับจะเป็นการจับรางวัลและแจกรางวัลโดยคุณสราวุธวัชรพลหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือเรียนเชิญคุณสราวุธวัชรพลนะครับหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้เกียรติขึ้นจับรางวัลทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงยี่สิบรางวัลบนเวทีครับเรียนเชิญครับ เอาละนะครับเราจับเลยนะครับกดปุ๊บแจกปั๊บรายชื่อปรากฏนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรานับถอยหลังพร้อมกันนะครับห้า
สี่ สาม สอง หนึ่ง มาแล้วนะคะ
นะผู้ชื่อรางวัลมาแล้วฮะผมขออนุญาตนะครับ
ยี่สิบรางวัลแรกนะคะ
ได้ท่านแรกมาแล้วนะครับท่านที่สองมาแล้วนะครับ คุณสราวุธจะต้องกดรางวัลไปเรื่อยๆนะครับเลขก็จะแรนดอมไปเรื่อยๆนะครับดูรหัสไว้นะฮะดูรหัสไว้นะครับ เอาสี่แล้วนะครับ เอ่อหมายสี่ศูนย์ห้านะครับคุณแสงเอ่อเอ่อชื่ออ่านไปเอางี้
ค่ะ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าผมอ่านไม่ทันนะฮะ
ถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันใช่
กองอำนวยการจะมีจะมีการบันทึกเอาไว้อยู่นะครับขอบคุณคุณสราวุธวัชรพลด้วยนะครับหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับที่จับรางวัลทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงจำนวนยี่สิบรางวัลนะครับ
ค่ะ ยี่สิบ รางวัลแรกผ่านไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามรายชื่อไม่ทันนะคะสามารถไปที่เต็นท์อำนวยอำนวยการได้นะคะ
เราขอ ให้รันรายชื่อไปก่อน ตอนนี้หมายเลขเก้าแล้วนะครับรหัสสี่แปดเจ็ดนะครับหจกไทยสากลเซ็นเตอร์นครพนมนะครับ
รายชื่อ ค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สามแปดหนึ่งค่ะ เอส ที Book Store นะคะ
สิบสอง หนึ่งเก้าเจ็ด ลัทธิดาบุ๊กโซสระบุรีครับ
หมายเลขสิบสาม สองสามสาม โชคชัยบางปะกงค่ะ
ถัดมาสิบสี่นะครับสามสองสาม อาดีสามสุไหงปาดีครับ
หมายเลขสิบห้านะคะลำดับที่สิบห้า สี่ห้าสอง ลำพูนบรรณาคารค่ะ
สิบหกครับสี่ห้าศูนย์หจกลำปางวิทยาพันธ์ลำปางนะครับ
สิบเจ็ดนะคะ ห้าสองสอง ใจสดชื่นเลยค่ะ
สิบแปดครับหนึ่งแปดเก้าตั้งหึงเซ้งแก่งคอยครับ
สิบเก้าค่ะ ห้าห้าห้า ดิฉันไม่ได้ขำนะคะ ห้าห้าห้า สินสมัยค่ะ อุดรธานีค่ะ
และยี่สิบนะครับหนึ่งสามสี่มีดีบุ๊กโมเดิร์นเทรดปรานบุรีครับนี่คือยี่สิบรางวัลแรกกับทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงนะครับขอเสียงปรบมือให้กับยี่สิบท่านแรกด้วยนะครับ
ค่ะ
รายชื่อถ้าอ่านไม่ทันทวนให้ไม่ทันนะครับ ท่านถ้าหากว่าเพื่อความมั่นใจอย่างนี้นะครับตรงเต็นท์กองอำนวยการจะมีรายชื่อบันทึกไว้ตั้งแต่ ทุกๆรางวัลเดี๋ยวไปตรวจเช็คอีกรอบได้นะครับเอาละครับถัดไปเป็นรางวัล ทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงเช่นเดียวกันแต่คราวนี้สี่สิบรางวัลนะครับเรียนเชิญรองหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับคุณเพชรราภรณ์วัชรพลให้เกียรติขึ้นกดเพื่อแจกรางวัลครับ
การจับรางวัลของเราในคืนนี้ไฮเทคมาก
ยี่สิบเอ็ดมาแล้วครับใบตองครับ
ค่ะ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งสามเก้า โอ้โยกิค่ะ วังน้อยค่ะ
ขอบคุณคุณเพชรราภรณ์วัชรพลนะครับรองหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
ยี่สิบสอง นะคะ หนึ่งสองห้า แสงอรุณภาพยนตร์ค่ะ
ยี่สิบสาม สองหกศูนย์บุญนามการค้าประจันตคามครับ
ยี่สิบสี่ หนึ่งเก้าศูนย์ ทัศนีสองพัน วังม่วงค่ะ
ยี่สิบห้า หนึ่งหนึ่งสาม ทีทัศน์นครปฐมครับ
ยี่สิบหก สี่สองสี่ โสวิทบางพลี น่านค่ะ
ยี่สิบเจ็ดนะครับสี่แปดเก้าชัยนรงค์บุ๊กด่านขุนทดครับ
ยี่สิบแปดนะคะสองเก้าสี่คณิตสารปากน้ำชุมพรค่ะ
ยี่สิบเก้าคือหนึ่งห้าแปดพินิจดำเนินสะดวกนะครับ
สามสิบค่ะหนึ่งสองสามสมเกียรติพาณิชย์ทะเลบกค่ะ
หมายเลขสามสิบเอ็ด สองเก้าห้า สุ่มทองชุมพรนะครับ
สามสิบสองค่ะสามหกเก้ามาสเตอร์บุ๊กเซ็นเตอร์กำแพงเพชร
ถัดมาครับสามสิบสาม สองหกแปดตาแก่เนินเขาดินครับ
สามสิบสี่ค่ะห้าสี่แปดวิทยาสารอำนาจเจริญ
สามสิบห้า ศูนย์เจ็ดสองแตงโมสามอำเภอเมืองครับ
สามสิบหกค่ะศูนย์สี่เก้าสกุลทองตลิ่งชันค่ะ
สามสิบเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าธงชัยสมุทรสงครามครับ
มีเสียงเฮแล้วด้วยนะคะสามสิบแปด สี่สองเจ็ดสวัสดีพิษณุโลกค่ะ
สามสิบเก้า สามสองศูนย์ สวรรณาวิทย์ปากพนังครับ
สี่สิบค่ะสามเจ็ดสองโปรชานแม่สายค่ะ
สี่สิบเอ็ดครับสี่หนึ่งศูนย์หจกเมืองน่านการสุดาน่านนะครับ
สี่สิบสอง หนึ่งเก้าหนึ่งนาทีทองหินกองค่ะ
ถัดมาครับสี่สิบสาม สามศูนย์เก้าจันดีทุ่งโตคลองจันดีครับ
สี่สิบสี่ค่ะศูนย์หกสามสุวิทย์บางซื่อ
ส่วนสี่สิบห้านั้นได้แก่สองศูนย์เก้าชินเฮงอาภรณ์สุพรรณบุรีนะครับ
สี่สิบหกค่ะสี่หกหนึ่งดาวสมเด็จสมเด็จค่ะ
สี่สิบเจ็ด สองหกหกกาแฟบวรเนินดินแดงครับ
สี่สิบแปด สี่สองสามสิริพันธ์พาณิชย์บางมูลนาคค่ะ
และสี่สิบเก้าคือสองหนึ่งสามศรีสุวรรณอู่ทองครับ
ห้าสิบค่ะหนึ่งเก้าเก้าโอชามาซีหนองแคค่ะ
ห้าสิบเอ็ด ศูนย์สามเก้าเลิศชนทวีวัฒนานะครับ
ห้าสิบสองค่ะสี่สี่สองอำเภอท่าม่วงค่ะ
รางวัลที่เก้าสิบแปดทองคำนะครับหนึ่งสลึงได้แก่รหัสศูนย์สองแปดเพชรยืนยงสะพานใหม่
เก้าสิบเก้า สี่ห้าหนึ่งป่าซางบรรณาคารป่าซางค่ะ
และรางวัลที่หนึ่งร้อยครับทองคำหนึ่งสลึงได้แก่ห้าห้าศูนย์ใต้ธงชัยพาณิชย์อุดรธานีปรบมือให้กับทั้งร้อยรางวัลด้วยนะครับ
ยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะที่ได้รับทองคำหนักหนึ่งสลึงไปในค่ำคืนนี้
และขอบคุณผู้บริหารในชุดแรกด้วยนะครับที่ขึ้นมามอบรางวัลนะครับคุณสราวุธวัชรพลหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐคุณเพชรากรวัชรพลรองหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและคุณนำพรวัชรพลหัวหน้ากองอำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
และลำดับต่อไปนะคะเรามาสนุกสนานกันต่อเลยจากทัพศิลปิน
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเรามาเต้นด้วยกันนะคะสำหรับเพลงนี้ค่ะ
ภาษาไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่มสามแล้วหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายลงหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงเรื่องเก่าที่พ่อแม่ที่เราบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายและสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐเป็นวันครูบาคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกวันที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ บอกเป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันเอาเก็บไปฝันแล้วกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสักข้อจะเขียนด้วยความสงอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี หน้ากระดาษ เอ สี่ คงอยู่ใจนี้ for you ขอได้ยินเสียงได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ พอเขียนเสร็จก็รีบเอา ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกวันที่หนูยังเขียนก็เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอก หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย ค่ะ เฮ้เฮ้ บอกเป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันเอาเก็บไปฝันแล้วก็บอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิบข้อจะเขียนในความสงอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี หน้ากระดาษ เอ สี่ คงใจนี้ for you เฮ้ โอ้คุณป้าสุดยอ มากเลยค่ะ ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาอีกเหรอคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวคืนนี้จะมีอีกหลายท่านมาร้องแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็ขออนุญาตสวัสดีทุกๆท่านอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทานอาหารอย่างอร่อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่มา <laughs> อะอะไรนะคะ อยากฟังเพลง เดี๋ยวมีค่ะ เดี๋ยวมีอีกหลายท่านขึ้นมาร้องแน่นอนค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยด้วยค่ะเอก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาช่วยกันร้องแล้วก็เต้นเมื่อกี้นี้นะคะเอ่อ อ่าฮะคนต่อไปสวยมากค่ะ เพิ่งละครจบชอบมาก เอก็ขอเสียงตบมือให้พี่น้ำตาลด้วยค่ะวู้ฮู้ สวัสดี